SMG on Tour
สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับรายการ SMG News Channel ค่ะ ในช่วงของ SMG on Tour ค่ะ หลายท่านนะคะคงจะเคยได้ยินคำว่าตลับลูกปืนนะคะ วันนี้ค่ะถือเป็นโอกาสดีที่เราจะได้มาทำความรู้จักค่ะว่าตลับลูกปืนคืออะไรนะคะ เฟื่องเชื่อว่าคงจะมีหลายท่านที่คุ้นๆเคยได้ยินมาบ้างนะคะ แต่ไม่ได้เข้าใจจริง ๆ ถึงหน้าที่นะคะ หรือว่าความสำคัญของตลับลูกปืนค่ะ จริงๆ ต้องบอกว่าตลับลูกปืนนะคะ เป็นชิ้นส่วนยานยนต์ที่มีความสำคัญมากๆเลยนะคะ ทั้งในส่วนของตัวรถยนต์นะคะ แล้วก็รถจักรยานยนต์ค่ะ เพราะว่าเขาทำหน้าที่อันหนักอึ้งเลยในการที่จะแบกรับแรงดันค่ะ แล้วก็แรงเหวี่ยงนะคะ ที่อยู่ในรถยนต์นะคะ หรือว่ารถจักรยานยนต์ค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้โอกาสอันดีจริง ๆ ค่ะ ที่เรานะคะจะได้มาทำความรู้จักค่ะ อีกหนึ่งบริษัทในกลุ่มสยามกลการค่ะ บริษัท NSK Bearing Manufacturing ประเทศไทยจำกัดค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไป on tour พร้อม ๆ กันค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณพงษ์พันธ์เยาวเรศเกิงกิจค่ะ รองกรรมการผู้จัดการนะคะของบริษัท NSK Bearing Manufacturing ประเทศไทยจำกัดค่ะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้อาจจะต้องรบกวนคุณพงษ์พันธ์นะคะ ช่วยเล่าประวัติความเป็นมาของ NBMT ให้ชาว SMG ฟังคร่าวๆหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ บริษัท NSK Bearing Manufacturing ประเทศไทยจำกัด เป็นบริษัทในกลุ่มสยามกลการ และบริษัท NSK ประเทศญี่ปุ่น ผู้ผลิตและจำหน่ายตลับลูกปืนสำหรับอุตสาหกรรมยานยนต์ เราก่อตั้งเมื่อวันที่ 29 มิถุนายน 2544 ด้วยวิสัยทัศน์ที่จะเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งในการเป็นผู้ผลิตตลับลูกปืน โดยการนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่ดี และบริการที่จริงใจจากนวัตกรรม และความสร้างสรรค์ของเราสู่ลูกค้าและสังคม บริษัท NBMT ยึดมั่นในหลักการดำเนินธุรกิจของบริษัทกลุ่มสยามกลการ ด้วยความซื่อสัตย์สามารถขยัน รวมถึงมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติตามเจตนารมณ์ของ NSK ที่ให้ความสำคัญในเรื่องของความปลอดภัย คุณภาพและจริยธรรมองค์กร มาเป็นนโยบายหลักในการดำเนินงาน เพื่อผลิตสินค้าประเภทตลับลูกปืนในประเทศไทย และจัดจำหน่ายสินค้า ให้กับกลุ่มลูกค้าผู้ผลิตรถยนต์ภายในประเทศ
คุณพงษ์พันธ์คะได้ยินมาว่า NBMT เองได้รับรางวัลที่การันตีทางด้านคุณภาพมากมายเลยใช่ไหมคะ ซึ่งเร็วๆนี้ก็เพิ่งได้รับมา 3 รางวัล ช่วยบอกชาว SMG หน่อยได้ไหมคะว่าเราได้รับรางวัลอะไรบ้างค่ะ
ในปีที่ผ่านมาถือเป็นความภาคภูมิใจของ NBMT เป็นอย่างยิ่ง กับรางวัลที่เราได้รับจากลูกค้าล่าสุดทั้ง 3 รางวัล 1. รางวัล Quality Performance Award ประจำปี 20 ด้านการบรรลุเป้าหมายของลูกค้าในด้านคุณภาพ จากบริษัท AW Thailand จำกัด 2. รางวัล Top Supplier Award ประจำปี 2021 ด้านการบรรลุเป้าหมายของลูกค้าที่กำหนดไว้ 3 ด้าน ด้านคุณภาพ ด้านการส่งมอบ ด้านต้นทุน จากบริษัทออโต้อะไลแอนท์ประเทศไทยจำกัด 3. รางวัลชนะเลิศ ระดับ New Basic จากการเข้าร่วม TCC TPS Activity 2021 โดยชมรมความร่วมมือของผู้ผลิตชิ้นส่วนโตโยต้า
ค่ะต้องขอขอบคุณคุณพงษ์พันธ์มากเลยนะคะที่พาพวกเรามารู้จักกับ NBMT นะคะในวันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับครับ
ค่ะก็สวัสดีนะคะตอนนี้เราอยู่กับคุณอนุรันต์นะคะซึ่งเดี๋ยววันนี้ค่ะคุณอนุรันต์นะคะจะพาเรา on tour ใน NBMT ค่ะเดี๋ยวคุณอนุรันต์จะพาเราไปดูนะคะว่า NBMT เรามีนวัตกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ
ครับสำหรับพื้นที่บริเวณนี้นะครับก็จะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของ แล้วก็จะเป็นจุดที่จะขยายผล in-house AGV ของทาง NBMT นะครับทดแทนความต้องการของพนักงานนะครับขั้นตอนที่เราทำเนี่ยทั้งหมดนะก็เริ่มตั้งแต่การออกแบบนะครับการประกอบขึ้นโครงรถนะครับแล้วก็การติดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับที่จำเป็นนะครับรวมถึงการประกอบทั้งหมดนะครับซึ่งจนเสร็จสิ้นแล้วก็นำไปใช้งานได้จริงนะครับและมีจุดเด่นที่สำคัญที่เราอยากนำเสนอก็คือเราจะมีการติดตั้งอุปกรณ์ auto charge นะครับของรถนะครับทำให้ มีความสะดวกในการใช้งานยิ่งขึ้นนะครับไม่ต้องเสียเวลานะครับในขณะที่เดินทางไปตามแถบแม่เหล็กที่เราติดไว้ที่พื้นโดยอัตโนมัตินะครับเราจะมีการติดตั้งอุปกรณ์ auto charge นะครับของรถนะครับทำให้มีความสะดวกในการใช้งานยิ่งขึ้นนะครับไม่ต้องเสียเวลานะครับเมื่อรถ AGV ถึงจุด supply ชิ้นงานนะครับก็จะทำการ supply ชิ้นงานโดยใช้หลักการที่เราเรียกว่าคาราคุรินะครับเราจะมีการ supply ชิ้นงานเนี่ยตามจำนวนกำบังในปริมาณที่ต้องการนะครับและในเวลาที่กำหนดไว้หลังจากที่ supply เสร็จเนี่ยนะครับรถ AGV เราก็จะเคลื่อนที่นะครับเพื่อจะไปรับชิ้นงานในรอบถัดไปนะครับ
ค่ะก็นอกจากนะคะในส่วนของ Smart Supply Chain นะคะที่เมื่อกี้นะคะคุณอนุรันต์ได้พาเรา on tour ไปแล้วนะคะต้องบอกว่า NBMT ค่ะมีอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะคะซึ่งเดี๋ยววันนี้ค่ะคุณโจนุมัติจะมาเป็นไกด์นะคะพาเรา on tour ในวันนี้ค่ะไม่ทราบว่ามีอะไรบ้างคะคุณโจที่จะแนะนำให้ชาว SMG รู้จักค่ะ
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีนะครับชาว SMG ทุกท่านนะครับผมนุมัติโชคภาพงศ์นะครับหรือว่าชื่อเล่นชื่อโจนะครับในส่วนของวันนี้นะครับก็จะพาไปดู 2 ส่วนที่เราเกริ่นไปแล้วคือส่วนแรกก็คือในส่วนของ Internet of Things นะฮะซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่งของตัว Smart Factory ซึ่งทาง NBMT เราเตรียมไว้ อันที่ 2 ก็คือในส่วนของตัวที่เราเรียกว่า Mini Eco Park นะครับจะเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรม
ค่ะ
engagement สำหรับตัว environment ของเราครับ
ค่ะซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะได้ไปดูทั้งสองส่วนเลยใช่ไหมคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันค่ะ
ครับผมครับผม ครับตามนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมของทางสยามกลการซึ่งก็คือ Think Earth และ NSK เองก็มีนโยบายสิ่งแวดล้อม โดยทาง NBMT ได้จัดทำโครงการทางเดินสีเขียวหรือ Mini Eco Parks เพื่อตอบสนองต่อนโยบายทางด้านสิ่งแวดล้อมและมุ่งหวังให้ทางเดินสีเขียวนี้ กลายเป็นทางเดินแห่งการเรียนรู้ IoT หรือ Internet of Things เป็นการนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อช่วยในการควบคุมดูแลทั้งด้านความปลอดภัยและประสิทธิภาพในการผลิต อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีนะครับว่าปัจจุบันได้มีการนำนวัตกรรม IoT ด้านพลังงานมาใช้ซึ่ง IoT เป็นระบบที่เปรียบเสมือนสมองให้กับอุปกรณ์โดยมีอินเทอร์เน็ตเป็นตัวเชื่อมต่อระหว่างอุปกรณ์ชิ้นต่างๆเพื่อเป็นสะพานเชื่อมต่อไปยังผู้ใช้งาน
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ SMG on Tour ในวันนี้นะคะเฟื่องหวังว่าพวกเราชาว SMG ทุกคนนะคะคงจะได้ทำความรู้จักกับตลับลูกปืนมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับเทปหน้าครั้งหน้านะคะเราจะพา on tour กันที่ไหนนะคะรอติดตามชมกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอลาทุกท่านไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ